ฮะ อะไรนะ คนดูบอกว่าอยากให้เราทำรีวิวเพิ่มเหรอ ใช่เหรอ มันจะมีใครดูไหมอะ Goyard อะ สุดท้ายก็ต้องทำวะ เฮ้ย <laughs> เราเล่นนะครับ จริงๆก็เเห็นว่ามีคนคอมเมนต์มาเยอะก็เลยอยากจะมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆฟังนะเผื่อจะได้เป็นอะไรที่มีความรู้และเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆในการตัดสินใจเลือกซื้อ Goyard ได้มากขึ้น มาลุยกันเลยครับ Let's go สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่รายการ NJJ Family Channel นะครับ วันนี้กลับมาเจอแค่ผมคนเดียวนะครับ ก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับ ทุกๆคนที่คอมเมนต์มาบนคลิปวิดีโอรีวิว Goyard ครั้งล่าสุดนะครับ ขอบคุณสำหรับ feedback ทุกๆคนที่ช่วยกันดูช่วยกันกดไลค์แล้วก็ subscribe ช่องของพวกเรานะครับ วันนี้เราก็เลยอยากจะมาเรียกว่ามาอัปเดตปี สองพันยี่สิบสาม ครับว่า คอลเลกชันของผมเหลืออะไรบ้างนะครับ จะบอกว่าในชีวิตประจำวันผมหลังจากที่ได้มาเป็นพ่อแล้วพอลูกโตขึ้นเนี่ยตอนนี้ลูกสองขวบกว่าๆก็จะสามขวบแล้ว ก็เรียกว่าแทบจะไม่ได้ใช้ Goyard เลยก็ว่าได้จริงๆใบที่ใช้บ่อยที่สุดก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นใบนี้ครับ เป็นน้องคู่ใจของเราก็คือ Belvedere นั่นเองนะครับ เป็นรุ่น Vintage Classic ของเขานะครับ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยแตกต่างกับรุ่นใหม่ของเขาตรงที่ว่า Belvedere รุ่นที่เป็นทรงแบบนี้เนี่ยรุ่นใหม่จะมีตะขอแค่อันเดียวตรงกลางแบบนี้ แล้วก็จะมีหูให้เกี่ยวลงไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบคลาสสิกวินเทจหน่อย จะบอกว่าใบนี้เป็นใบที่เสียดายมากที่ตอนนั้นไม่ได้ซื้อมากกว่าหนึ่งใบ ตอนนั้นเราน่าจะเก็บสะสมมันมากกว่านี้ เพราะว่ามันกลายเป็นใบที่ผมชอบใช้มากๆ และกลายเป็นใบที่รู้สึกว่าตัวเองใช้คุ้มมาก เพราะว่าถ้าจะสังเกตคือมันเยินมากนะ คือแบบใช้มา นี่ก็น่าจะเกือบๆจะสิบปีแล้วเหมือนกัน จะบอกว่ามันใส่ของได้ดีมาก เพราะว่ามันมีช่องข้างหลังเนาะช่องแบบบิวเข้าไปข้างในเยอะแยะมากมาย ซึ่งเหมาะสมในการใส่ของแบบสไตล์คุณพ่อเนี่ยเครื่องที่หนึ่ง เครื่องที่สอง เครื่องที่สาม ยังมีเหลือๆเลยครับเพื่อนๆ ใส่ iPad ได้ด้วย iPad ก็ยังได้ น่ะ เห็นไหมครับ มันจุได้ขนาดไหน ต้องบอกเลยว่าเพื่อนๆคนไหนที่กำลังลังเลก็จะคิดว่าจะซื้อ Goyard ใบไหนอยู่แล้วมองหาอยากจะได้กระเป๋าสะพายนะ เราต้องแนะนำเลยว่า Belvedere แม่งสุดจริงๆ เพราะอย่างนี้ดูครับเพื่อนๆ สายของเขาเนี่ย เขาทำให้มันรัดตูดไว้ด้วย แปลว่าเวลาที่เราสะพายข้างปั๊บ พอเรามันทิ้งน้ำหนักลงไป สิ่งที่เกิดขึ้นคือว่าตัวแรงถ่วงของกระเป๋า ลังคู่กับสายสะพายมันทำให้ตูดมันไม่ห้อยเพื่อนๆมันไม่ห้อยเนี่ยคือความพีคของเขาเขาคิดมาแล้วฉลาดมากนะครับเป็นการแค่เปลี่ยนการดีไซน์ง่ายๆนิดเดียวจากการให้สายทุกทีมันจะยึดตรงนี้เนาะตรงแค่ข้างๆเนาะอันนี้เขายึดล้อมทั้งใบทำให้ ตูดไม่ย้วยทรงสวยเวลาสะพายอันนี้คือสิ่งที่เราชอบมากและจะสังเกตเลยนะครับใส่ iPad เข้าไปแล้วที่ยัง จุดได้คุ้ม ถ้าไปดูในคลิปเก่านะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าก่อนหน้านี้ผมมีกระเป๋า Goyard เยอะกว่านี้เยอะมากๆนะครับแต่ตอนนี้ก็เหลืออยู่ไม่มากแล้วเพราะว่าผมเป็นคนที่แบบว่าถ้ามันไม่ได้ใช้อ่ะแล้วเราเก็บมันไปนานๆแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่น่าจะเอามันออกมาใช้อีกอ่ะเราก็แบบงั้นเราขายให้คนอื่นที่มีโอกาสได้ใช้ดีกว่าในคลิปนี้นะครับมีอย่างหนึ่งที่เราเสียใจมากเพราะว่ามันเป็น สิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วเราไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นก็คือวันนั้นครับ วันนั้นเปิดตู้มาแล้วกำลังจะหยิบ Goyard สีดำใบสุดโปรดของเราออกมาสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ หูมันขาดครับ เสียใจมากเศร้ามากไม่คิดว่ามันจะขาดจริงๆนะเพื่อนๆคือต้องต้องบอกว่าใบนี้มันอยู่กับผมมานานมากๆแล้วถ้าไปไถ ไอ จี ผมเนี่ยหรือว่าใครได้เจอผมเมื่อก่อนเนี่ยก็จะรู้ว่าใบนี้เป็นใบที่ผมสะพายบ่อยจริงๆแล้วแบบสะพายติดตัวตลอดเลยแล้วเป็นใบที่รักมากๆมันมีความทรงจำกับผมมันไปญี่ปุ่นมามันไปฝรั่งเศสมัน เลอะขนมเลอะ ปิ่นโตเลอะกาแฟเลอะอะไรคือมันมีเรื่องราวให้เล่าเยอะมากๆพอมันขาดเนี่ยคือเราก็ hurt มากแล้วเราก็ตกใจมากว่ามันขาดได้ยังไงแต่จริงๆถ้าจะตรงๆนะเพื่อนๆครับคือผมว่ามันอยู่กับผมมาได้นานขนาดนี้คือมันก็อึดมากแล้วอยู่มาเกือบสิบปีแล้วแต่จริงๆเรื่องหูแบบนี้เพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าซื้อครั้งเดียวแล้วเนี่ยเขาประกันตลอดชีวิตนะครับแปลว่าเราแค่เอากลับไปให้ที่ช็อปเขาก็จะส่งซ่อมให้กับเราเป็นจะเป็นช็อปไหนก็ตามนะครับซึ่งถ้าเอาใกล้กับที่เมืองไทยมากที่สุดก็จะมีอยู่สองช็อปมีช็อปฮ่องกงกับช็อปที่สิงคโปร์นะครับข้อเสียก็คือระยะเวลากว่าเราจะได้คืนผมถามช็อปที่สิงคโปร์ว่าผมจะได้คืนเมื่อไหร่เขาบอกว่าก็ใช้เวลา สองถึงสาม เดือนก็ต้องรอมันไปก่อนนะครับก็เลยยังไม่ได้มีโอกาสกลับไปที่สิงคโปร์ใหม่ก็เลยยังไม่ได้เอาไปซ่อมแต่ว่าคราวหน้าถ้าจะไปก็คงจะเอากลับไปเดี๋ยวรอบนี้ไปที่ญี่ปุ่นก็ว่าจะเอาไปส่งซ่อมที่ญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ให้เขาส่งกลับมาให้เราที่เมืองไทยนะครับ โอเคพูดถึงใบนี้ปั๊บใบนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมใบนี้ก็ยังถือว่าตั้งแต่ณวันนั้นจนมาถึงวันนี้เนี่ยผมว่าน่าจะใช้ไปไม่ถึงประมาณสิบสองครั้งนะครับก็ยังไม่ค่อยได้ใช้มากเท่าไหร่เพราะว่าสุดท้ายแบบบางทีเราแต่งตัวเราคือเราใช้สีดำจนชินอ่ะมันก็เลยแบบชินกับการใช้สีดำมากกว่าแต่ว่าก็นะครับมันก็ยังสภาพดีอยู่ก็ยังเป็นกระเป๋าที่ เอ่ออยู่ยงคงกระพันเพราะขายไม่ลงอ่ะเพราะสีเทามันสวยมากตอนนั้นเราไปที่ฝรั่งเศสเราซื้อมันด้วยกันกับเพื่อนๆของเราแล้วก็กับทีมงานที่โคบอลกับของเราด้วยนะครับก็มีความทรงจำดีๆฝังอยู่กับมันนะครับใบนี้ก็ยังอยู่ด้วยเช่นกัน ใบนี้ก็จะสังเกตนะครับยังกริปอยู่ที่มันกริปเพราะว่าไม่ใช่ว่าผมไม่ได้ใช้นะใช้บ่อยมากก็จะสังเกตว่ามีการเลอะหมึกด้วยนะครับแล้วก็ที่มันยังกริบเพราะว่าส่วนมากใช้เนี่ยเราจะเอาใส่ กระเป๋าเป้แบบนี้อีกทีหนึ่งนะครับอันนี้เดี๋ยวเรามารีวิวกันอีกทีหนึ่งเป็น backpack จาก InCase ที่ผมว่าแม่งโคตรเท่เลยเหมาะมากๆสำหรับคุณพ่อที่ไฮเทค gadget เยอะงานเยอะจุของเยอะ ตอบโจทย์มากนะครับ anyways ก็คือเราจะเอาของเราใส่เนี้ยแล้วก็เอาไปใส่ในนั้นอีกทีหนึ่งนะครับก็จะเป็นเหตุผลทำไมมันถึงรักษาสภาพได้ดีก็อยู่กับเรามาหลายปีแล้วเหมือนกันนะครับจริงๆใบนี้ซีดตั้งนานแล้วที่ซีดเพราะว่าตอนนั้นที่ได้มันแรกๆเนี่ยจำได้ว่าช่วงนั้นฝนตกแล้วก็หนาวแล้วก็มันมันเปิดน้ำอยู่บ่อยเหมือนกันใบนี้แต่ผมจำไม่ได้ว่ามันอาจจะโดนแดดโดนอะไรเยอะแล้วมันก็เลยซีดเร็วกว่าใบอื่นนะครับก็ค่อนข้างจะแปลกใจเหมือนกันว่าทำไมมันซีดเร็วแต่ว่าก็ไม่ค่อยซีเรียสนะครับเพราะว่ารู้สึกก็ใช้มันคุ้มมากนะครับใส่พาสปอร์ตใส่มือถือพามันไปญี่ปุ่นมาหลายที่อยู่เหมือนกันนะครับใบนี้ ไปกับเรามาเยอะมากนะครับสีน้ำเงินอันนี้ก็ไม่ต้องพูดเนาะอันนี้เราเล่าไปแล้วว่ามันไปไหนกับเรามาบ้างก็ซีดด้วยเช่นกันเพราะว่าใช้คุมฝนแบบนี้เลยนะครับวู้ฮู้ ตอนนั้นกล้ามากนะครับก็ไม่รู้เป็นโรคบ้าอะไรจริงๆเราน่าจะเก็บมันให้ดีอยู่นี้อันนี้ก็จะสังเกตให้เห็นนะครับว่าสีที่ซีดกับไม่ซีดแตกต่างกันยังไงนะครับอันนี้คือซีดอันนี้คือไม่ซีดนะครับอันนี้เอาใหม่ๆก็จะเป็นแบบนี้คือมีคน inbox มาถามผมเหมือนกันว่า ซื้อไซส์ไหนดีผมเลยคิดว่าให้ดีที่สุดเนี่ยเราสะพายให้เพื่อนๆดูเลยว่าไซส์มันเป็นยังไงเนาะข้อดีของไซส์เนี้ยสำหรับผู้ชายเนี่ยมันดูแล้วมันแบบกำลังดีมันไม่ได้ดูใหญ่เกินไปแล้วมันก็ไม่ดูเล็กเกินไปจริงๆตัวนี้มันเป็นไซส์ จี เอ็ม เนาะแล้วมันมีไซส์อีกไซส์นึงคือไซส์ เอ็กซ์ แอล ซึ่งมันก็จะใหญ่กว่านี้อีกเยอะมากบางคนก็ชอบไซส์นั้นนะครับซึ่งตอนนั้นผมก็เคยคิดว่าจะซื้อเหมือนกันแต่ไปดูแล้วแบบสะพายรู้สึกโอ้โหมันใหญ่แบบมโหฬารมากแค่นี้ก็บางทีใส่ของเยอะก็หาของไม่เจออยู่แล้วนะครับพูดถึงอีกอันนึงนะครับอีกชิ้นหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือตัวกระเป๋าตังค์ผมว่ามันเป็นกระเป๋าตังค์ที่แบบจุของได้เยอะมากช่องบัตรนี่แบบอย่างอย่างเยอะเลยอ่ะแบบหกใบ ใส่ตรงนี้ทะลุออกมาได้อีก ข้างในในนี้ใส่เงินสดใส่เหรียญตรงนี้มีช่องข้างในนี้อีกเพื่อจะเก็บบัตรเก็บอะไรก็ตามที่คุณอยากจะเก็บแล้วมีด้านหน้าใส่นามบัตรได้อีกสำหรับหนุ่มๆสาวๆคนไหนที่ชอบใช้มือถือเครื่องนึงแล้วก็ใช้กระเป๋าตังค์ใบเดียวถือไปแบบนี้เวลาออกไปนั่งกินข้าวกับกับแฟนหรือกับเพื่อนๆอย่างเงี้ยเนี่ยถือคอมโบนี้ไปก็สวยงามดีเอาไปตั้งบนโต๊ะสวยๆหล่อๆนะครับปึ๊บนะคอมโบสวยมากมีอีกสองใบที่เรายังใช้อยู่นะครับก็คือใบนี้เป็นตัวจิ๋วนะครับนี่จะมีอยู่สามไซส์เนาะเอามา compare กันนะครับเพื่อความง่ายดายให้เพื่อนๆเห็นไซส์ที่ชัดเจนเนาะอันนี้คือ iPhone สิบสาม Pro Max เนาะไซส์ตัวจิ๋วความยาวจะสั้นกว่า iPhone สิบสี่ Pro Max เนาะแต่ว่าจะอ้วนกว่าหน่อยนะครับ เทียบกับตัวกระเป๋าตังค์ใบยาวเนาะมาสังเกตนะครับ เอาไปใช้เป็นวัดเป็นเกณฑ์ไซส์ได้นะครับ เทียบกับใบกลางต่อไปอันนี้มา จึ๊บสังเกต iPhone สิบสี่ Pro Max Accessory อีกชิ้นหนึ่งที่ยังอยู่ก็คือ card holder อันนี้นะครับ อันนี้เป็นกระเป๋าตังค์ที่ผมให้ทางช็อป Goyard ที่ปารีสเนี่ยเขาปั๊ม เจ เจ ไว้ให้นะครับ เจไดจิระไตรทาน จะขายก็ขายไม่ได้อะเพราะว่ามันเป็น เจ เจ ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เลยอยากจะเอามันมาใช้มันให้คุ้มขึ้นก็เป็นที่ใส่บัตรของเราต่างๆนะครับ แล้วก็เอาอันนี้บวกกับอันนี้ซึ่งเป็นกระเป๋าตังค์ที่ผมใช้ใส่เงินสดเนาะนี่นี้ก็จะเอาไว้ใส่เงินสดกับเหรียญ นะครับ แล้วก็เอาอันนี้ใส่เข้าไปในตัวใบสีเหลืองใบนี้ หรือไม่ก็เอาใส่ Head Porter นะครับ แล้วแต่โอกาสแล้วก็เสื้อผ้าที่ผมจะแต่งตัวนะครับ วันนี้มาอัปเดตกันประมาณนี้เนาะว่าในคอลเลกชันของผมเหลืออะไรบ้าง หวังว่าจะให้เพื่อนๆ อย่างน้อยได้เห็นไซส์ได้เห็นวิธีการใช้งานในชีวิตประจำวัน และได้ไอเดียไปเลือกซื้อ Goyard ให้กับเพื่อนๆ ได้ดีมากขึ้น หวังว่าจะเป็นประโยชน์ หากชอบคอนเทนต์แบบนี้ คอมเมนต์มาไว้หน่อยนะครับ แล้วก็อยากให้ผมทำรีวิวเจาะลึกใบไหนก็ทิ้งไว้ได้นะครับ ใครมีคำถามทิ้งไว้ในคอมเมนต์หรือจะเขียนมาหาผมทาง ไอ จี หรือตอนนี้ผมมี Twitter แล้วนะครับ ก็ไปติดตามบน Twitter ได้ ปีนี้เราจะอัดคอนเทนต์รัวๆให้เยอะนะครับ ดังนั้นหากใครอยากจะมา <laughs> จอยทีม NJJ Family Channel นะครับ ก็รับสมัครนะครับ มีเราต้องการคนตัดต่อวิดีโออีกประมาณ สองถึงสาม คนใน rate ที่เรากำลังปั๊มตัวคอนเทนต์ออกมาเนี่ย คนเดียวทำไม่ทันแน่นอนนะครับ ก็ฝากพาพวกเราไปถึงครบ หมื่น ในปีนี้ด้วยกันนะครับ แล้วพบกันใน episode หน้านะครับ ขอบคุณเพื่อนๆมาก แล้วเจอกันนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ